อันดับต่อไปฉันซุปตายิ่งกว่าไปค่ะดราม่าเดือดอั้มพัชราภาฉีดวัคซีนลามไปการเมือง
อุ้ยตายแล้ว
ไปแล้ว
เอ อ
เหล่าซุปตาคนดังในวงการบันเทิงนะคะก็ต่างเข้ารับฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ทราบกันดีว่าเราเล่ามาแล้วมันมีประเด็นดราม่าอะไรบ้างแต่มาถึงคิวเคราะห์นะคะ
ถูกต้อง เออ คิวครับ
คิวเคราะห์
แต่เขาคิวเคอเลยเหรออ๋อแต่โอ้แต่ปกติเดี๋ยวนะแป๊บนึงปกติพี่อั้มก็ไม่ค่อยเจอดราม่ามากนะ
ใช่ ก็ไม่ได้มากมายไม่ได้แบบถี่อะไรขนาดนั้น
เออ เออเออ
คือช่วงค่ำเมื่อวานที่ผ่านมานะคะคุณอั้มพัชราภาเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพครอบครัวไปฉีดวัคซีนโควิด -19 พร้อมเขียนแคปชั่นว่าหลังจากลงทะเบียนในระบบของราชวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์แล้วก็พร้อมจะฉีดแล้วค่ะ
อ่า อืมอืม อ่า
ก็ต้องบอกว่าการโพสต์ของสาวอั้มในครั้งนี้นะคะก็ได้รับความชื่นชม
อ่า
แต่ไม่วายถูกชาวเน็ตนะคะมาวิพากษ์วิจารณ์จวกยับ
อุ้ย
จนกลายเป็นดราม่าร้อนแรงติดทวิตเตอร์แบบดุเดือด
เออ
ก็คือลามไปยังการเมือง
อีกหนึ่ง อีกหนึ่งคน
ใช่แม่
พาเลทดราม่าไงเออวันเนี้ย
คือมันลามไปการเมืองก็งงมากเพราะว่า
อืม มันโยงกันได้ยังไง
คือทุกคนเนี่ยเข้าใจหมดเลยหรือคิดหมดเลยว่า
ว่า อีที่ดาราไปฉีดกันเนี่ยมันเกี่ยวกับการเมืองเป็นการจ้างอ่ะพูดอย่างนี้พูดตรงๆง่ายๆนี่แหละเออ
ก็คือจ้าง แต่ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะหากว่าใครเนี่ยไม่ได้ลงทะเบียนในแอปหมอพร้อมหรือว่าช่วงอายุเลทเวลาเนี่ยไม่ได้
ครับ
เราไปวอล์กไปโรงพยาบาล
ไป เออ
ไปโรงพยาบาลที่ไหนก็ได้แล้วไปจองคิวฉีดวัคซีนค่ะ
อืม อืม
เราสามารถทำได้เราไม่ต้องรอแอปหมอพร้อมอย่างเดียวนะคะศึกษาข้อมูลกันเยอะๆเราจะได้ไม่ต้องไปกรี๊ดนะคะเอามาต่อ
ถูก เออ อืมซึ่งคุณอั้มเขาศึกษาข้อมูลไงเขาก็เลยได้ไปฉีดมา
ก็ใช่ไง ต่อนะและซึ่งชาวเน็ตเนี่ยมันวิพากษ์วิจารณ์ยังไงบ้างเขาบอกว่า วัคซีนที่ดีไม่ตีก็ดัง
<laughs> ปัง อันนี้คือระฆัง
ระฆังให้เราเลือกความเสี่ยงด้วยตัวเองหากจะตายก็ตายด้วยตัวเองไม่ใช่ไปด่าคนอื่นมายื่นมือให้เราตายนะคะอั้มพัชราภา
อ่า <laughs> เออ อืม
นี่เขาบอกว่าตามรีวิวดาราตัวแม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะชมพู่อารยาอั้มพัชราภาซิโนแวคโควิด -19 เงินซื้อได้ทุกอย่างค่ะค่าใช้จ่ายเขาเยอะ
เออ อืม
แล้วก็มีฟาดอีกเขาบอกว่า
อ่า
ถ้ารัฐบาลเอาไฟเซอร์หรือโมเดอร์นามาให้ฉีด แล้วให้สองตัวแม่เนี่ยออกมาบอกว่าฉีดนะดีเพื่อระบายสต็อกสั่งตรงจากเจ้าสัวให้หมดไป
เออ อืม
พอได้เงินทอนมาแล้วล่ะอ๋อลืมไปดาราสองคนนี้ใช้มิสทีนคงไม่คิดอะไรมากกับวัคซีนคุณภาพอุ๊ยคอมเมนต์เนี้ยจะบอกว่าเขารู้จริงนะ
อุ้ย อืมอืมอืม
เพราะว่ามันมีเกี่ยวข้องกับการที่ซื้อวัคซีนผูกขาด
อ่า
ที่ประเทศจีน
อ่า
แล้วก็มีหุ้น
อ่าอ่าเพิ่งเข้าใจได้เราเข้าใจได้อย่าเพิ่งขยายเพราะเดี๋ยวเราโดนฟ้อง
นับ number one บายแม่ ไม่มีอะไรมันเป็นข้อมูลปกตินะแม่จ๋า
<laughs> เออ อ่ะ
แม้ว่าจะมีดราม่ามามากมายนะแต่มีองครักษ์พิทักษ์อั้ม
อ่ะ ใช่ ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลายๆคนก็แน่นอน
ค่ะ
ก็ยังคงแบบพี่อั้มอ่ะเออเขาออกมาทำก็ดีแล้วไง จะไปดราม่าทำมาอีกหนึ่งข้อมูลไง ซึ่งเขาเลยออกมาปกป้องเขาบอกว่า
ยังไง
นี่ สงสัยจริงๆสงสัยว่าทำไมพี่อั้มได้ฉีดก่อนก็เพราะหลายโรงพยาบาลเนี่ยเปิดให้ลงทะเบียนไงจ๊ะ
ค่ะ จ้ะ
เปลี่ยนจากการสงสัยเป็นการศึกษาแล้วก็จองคิวนะจ๊ะ
แซ่บ
ฟาดหนึ่ง
ก็บอกแล้ว
ฟาดหนึ่งโอ้ยคงเป็นคนแซ่บนะ
ศึกษาเยอะ
อีกอันหนึ่งใครจะเล่นการเมืองไปเล่นที่อื่นอันนี้คือพูดตรงๆเลย
ๆอ๋อ เออ
นี่ชีวิตเขาแล้วก็ครอบครัวเขา
เออ
ถ้าไม่ฉีดก็อย่าฉีด
เออ
ไม่มีใครว่าเวลาติดโควิดก็ตุยไปคนเดียวแล้วกันนะจ๊ะ
ตุยก็คือ ตุยก็คือตาย
เออ ชอบคอมเมนต์อ่านไหมคอมเมนต์นี้อ่านไหมจะอ่านไหม
เขาก็บอกว่าคนไทย
เออ
จิตป่วยมากเขาฉีดก็แซะเขาเป็นอะไรกันดูแลตัวเองดีกว่าแล้วก็บอกว่ารักพี่อั้มเหมือนเดิมค่ะ
อืม เออ ครับ
ไม่เคยดูถูกเรื่องวัคซีนแบบฉีดวัคซีนตัวไหนเลยหรือว่า จะถูกจะแพงอะไรก็ฉีดไปเถอะอะไรประมาณนี้
เออเออ
คือประมาณว่าชาวเน็ตอันนี้ที่ออกมาปกป้องพี่อั้มก็เข้าใจว่าที่ไปฉีดเพราะอะไร
ถูก ใช่ อ่ะ
อ่ะ
โอ้โหแซบยะคือแค่อ่านคอมเมนต์คือแซบแล้วอะแต่ละคนเอาจริงๆคือเราว่าทุกคนน่ะศึกษาข้อมูลแหละแต่พอศึกษาข้อมูลศึกษามันเยอะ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 
เป็น อืม
เยอะจนแบบตีกัน
ใช่
พอตีกันปุ๊บอ่ะความเห็นฉันความเห็นเธอไม่ตรงกันก็เลยกลายเป็น
อ่ะ
เป็นการแชร์เอาเรียกว่าเป็นสีสันแล้วกันเป็นสีสันอย่าแบบอย่าไปแบบเอามาเป็นสาระในการซีเรียสมากเดี๋ยวจะตีกัน่แรงกว่านี้
อาสีสัน ซีเรียสมาก แต วันนี้คุณผู้ชมดูเลยนะคะข่าวบันเทิงทุกเว็บไซต์ทุกช่องทางจะพูดถึงดารา
เออ เออ
ฉีดวัคซีนอย่างเดียวเลยวันนี้อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะเพราะว่าวันนี้มีดาราหลายท่านผู้ใหญ่หลายท่านในวงการที่ไปฉีดวัคซีน
ถูกใช่ อย่าเพิ่งเบื่อกัน ใช่ อืม
ก็ถ้าเกิดทำให้คิดเนี่ยก็คิดได้นะ
เออ
ว่าทำไมดาราถึงฉีดก่อน
เออ
อยู่ๆมาฉีดติดกันอย่างเงี้ย
อ่า
มันดูแปลก
อืม
มันเราคิดได้เลยค่ะว่ามีการ PR หรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้จริงๆว่า PR หรือเปล่าบางคนอาจจะไปจองคิวมาแล้วก่อนก็ได้
อืม ใช่ใช่ ถูกเอา
แล้ววัคซีนมาพอดี
อย่างที่พี่ปูนบอกไปว่าในแต่ละโรงพยาบาลในเขตแต่ละพื้นที่บางทีเนี่ยศิลปินดาราแต่ละคนที่เขาไปเนี่ยเขาอาจจะอยู่ในพื้นที่เสี่ยงก็ได้
ใช่ อ่า
แล้วเขาอาจจะได้รับโควต้าตรงนั้นหรือว่าเขา
เหมือนคุณ
walk in เข้าไปอย่างที่พี่ปูนบอกซึ่งเราต้องไปเขาเรียกว่าไปดูข้อมูลของแต่ละคนกันก่อนว่าได้รับวัคซีนมาจากอันไหนไม่ใช่อยู่ๆปุ๊บก็ไปถล่มเขาแล้ว
ศึกษาก่อน สาบเลยมาคุณอาร์ตก็สุดไงเขาอยู่ในก่ลุ่มเสี่ยงพื้นที่เสี่ยง
เออ อ่าใช เออ
สมุทรสาครถูกไหมเขาก็เลยได้ฉีดแค่นั้นเอง
ถูก แค่นั้นเองไม่มีอะไรอ่ะนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าได้ฉีดตอนนี้ก็ดีแล้วนะครับแต่สุดท้ายแล้วปุ๊บเนี่ยถึงจะได้ฉีดแล้วหรือยังไม่ได้ฉีดเราก็ต้องดูแลตัวเองกันอ่ยู่นะฮะนี่ล้างมือบ่อยๆปิดมงปิดแมสออกไปไหนก็ระมัดระวังกันอ่ะเช่นเคยครับพี่ปูนวันนี้เนี่ยเรามีคลิปส่งท้ายใช่ไหม
อย่าไปดราม่า ค่ะ ใช ใช่อ่ะ ค่ะ อ่ะ ใช่ค่ะเพื่อให้ส่งกำลังใจนะคะให้กับประชาชน
ครับ
พี่น้องนะคะแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์นะคะสำหรับสาวลุลาค่ะ
ครับ อืม
ไปฟังเสียงสาวลุลากันเลยค่ะ
จ้า
กับน้อง
คนมาร่วมลงทะเบียนเพื่อที่จะรับวัคซีนนะคะโควิด -19 เนี่ย เพราะว่าอยากให้ทุกคนรู้สึกว่าถ้าเรารับวัคซีนไปแล้วเนี่ยตัวเราก็จะปลอดภัยขึ้น พอเรากลับไปสู่ที่บ้านคนที่บ้านก็จะปลอดภัยขึ้น แล้วก็สังคมก็จะปลอดภัยขึ้น แล้วก็เราจะได้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนปกติสักทีนะคะ
หลายๆคน panic และไม่กล้าลงทะเบียนที่จะมาฉีดวัคซีนด้วยซ้ำนะคะ รวมถึงตัวแพรเองก่อนหน้านี้ก็คือกลัวเหมือนกัน ไม่กล้าที่จะฉีดเหมือนกัน แต่ว่าพอเราศึกษาได้ข้อมูลมา เรารู้สึกว่าเฮ้ยลองดู เพราะว่าวัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่ได้รับเร็วที่สุด วิธีการเตรียมตัวคือยังไงนอนพักผ่อนให้เพียงพอเนาะดื่มน้ำก่อนที่จะมาฉีดเยอะๆ อย่างน้อยๆเนี่ย1ขวดใช่ทานข้าวพักผ่อน แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆ ไม่มีชากาแฟ แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ 3 อย่างนี้คืองดเลย แล้วก็หลังจากฉีดด้วยก็คือกินน้ำเลย 1 ขวดอะอย่างน้อย แล้วก็ไม่ไปดื่มคาเฟอีน ก็คือพวกชากาแฟค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแพทย์ที่ยังต้องรักษาคนที่ป่วยอยู่ ตอนนี้ที่มีทั้งโรงพยาบาลสนามเนาะหรือว่าบางคนที่อยู่โรงพยาบาล บางคนอยู่ hospital อะไรก็ตามเนี่ย ก็เป็นกำลังใจให้กับแพทย์ทั่วประเทศ
ก็มีการแนะนำกันไปขอบคุณพี่ลุลา
นะคะ
ลุลาเองก็อยากให้กำลัง
และก็พี่แพรวด้วยนะที่มา
อ่า
ใจแพทย์กับพยาบาลที่ต้องดูแลเคส
บอกว่าหลังจากฉีดแล้วว่าต้องทำยังไงกันบ้างนะครับก็ต้องดูแลตัวเองกันนะครับแน่นอนว่าพี่ปูนอย่างที่เราบอกกันไปว่าวันศุกร์นี้เนี่ย
เออ มีผู้ชายมาอีกแล้วเหรอ
ใช่ก็คนเดิมจำได้ไหมชื่อน้องก็ชื่ออะไร
น้องก้าวหน้า
ไม่ใช่น้องก้าวหน้าน้องก้าวนพเก้านี่
ก็ครั้งที่แล้วน้องก้าวหน้ามาไงนี่ก็ก้าวอีก
เหมือนกันน้องก้าวเลขมงคลไง
เออ เออ เออผู้ชายมาก็ดีสิ
วันนี้เลยวันศุกร์นี้
วันศุกร์นี้ใช่ไหม
มาใช่มาเจอกันนะฮะน้องก้าวเนี่ยจะมาพูดคุยถึงซีรีส์นี่
อืม
ซีรีส์นับสิบจะจูบและก็แว่วๆมาว่าสองคนนี้ทั้งน้องก้าวและก็น้องอัพนี่กำลังจะมีงานคู่ให้เห็นกันอ่ะต้องไปถามน้องกันวันศุกร์นี้อย่าลืมติดตามไลฟ์
ค่ะ
วันนี้เราสองคนกับคมชัดลึกบันเทิงไลฟ์นี่หมดเวลาลงแล้วใช่ไหมพี่ปูน
ค่ะ หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปแก้ไขปัญหาแอปพลิเคชันหมอพร้อมก่อนนะคะลงทะเบียนไม่ได้อ่ะลาก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นเวลาใหม่แล้วจ้า พบกับเวลาใหม่คมชัดลึกบันเทิงไลฟ์ทันทุกข่าวเมาเรื่องแซ่บๆคุยแคะประเด็นร้อนกอดใครและล้วงลึกคนบันเทิงแบบ exclusive ที่ใครจะมาพูดคุยกับเราสดๆกับสองพิธีกรคู่หูปูทัศนียาและฟีรัชนนท์พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาดีดีบ่าย 2ถึงบ่าย 2 โมงครึ่งเริ่มวันจันทร์ที่ 17 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปแล้วคุณจะไม่ตกข่าวบันเทิงแน่นอนค่ะ